อ้าวสวัสดีครับผมมางานนี้เหมือนกันเลยครับเนี่ย
สวัสดีครับ มาครับเนี่ย
โหแจ๋วเลยขับรถอะไรมาครับ
Skyline พี่ R35
โอ้โหสุดยอดเลยนี่คันเท่าไหร่ครับเนี่ย
28 ล้านพี่
ให้ตายสิ
แล้วพี่อะขับอะไรมา
ผมเฮลิคอปเตอร์ F22 มาครับผมก็ราวๆประมาณ80 ล้านนิดๆครับประมาณนั้นเลย
จอดไหนอะจอดตรงไหนเนี่ย
อยู่ด้านหลังเลยครับผม แล้วที่บ้านมีบ้านกี่หลังแล้วครับเนี่ย
ห้าหลังพี่
ห้าหลังอื้อหือ
หลังแรกนอนเองพี่สองให้แมวนอน หลังที่สามให้เมียน้อยสี่เมียน้อยห้าเมียน้อยพี่ คนมันรวยช่วยไม่ได้
ยอดเลยโอ้โหมีบ้านหลายหลัง
คนมันรวยอ่ะ แล้วพี่อ่ะ
โหบ้านผมเหรอน่าจะประมาณ15หลังได้โอ้โห
โอ้ยอยู่ไงเนี่ย
แล้วก็ต่างจังหวัดนี่คือยังไม่นับอีกนะ
อืม
แบบซื้อไว้ซื้อไว้งั้นซื้อทิ้งขว้างโอ้โห
โอ้ โห มหาเศรษฐีตัวนี้
ซื้อทิ้งขว้างธรรมดา
อืม
แล้วในตู้เซฟมีป่ะครับแบบเก็บมูลค่าไว้เท่าไหร่
โอ้ ผมนี่เหมาวัดมาเลยพี่
โอ้โห
อยู่ในตู้เซฟเลย
ขโมยเหรอขโมยวัด
<laughs> บูชามาสิพี่
โอ้โห
เหมาวัดมาเลย ใส่ไปในตู้เซฟเลยเอาที่บ้านเป็นวัดอ่ะ
อื้อหื
แล้วพี่อ่ะ
อ ก็ประมาณ100-200 ล้านมั้งจำไม่ได้นั่นในตู้เซฟที่เก็บเอาไว้
มูลค่าเยอะเกินนะ
โอ้ธรรมดาโอ้
แล้วพี่นี่ชอบอะไรนะ
ชอบขี้โม้ครับ แล้วชอบอะไรครับเนี่ย
<laughs> เผลอเจอ
โอ้โห ยาวยาวยาวเดี๋ยวเราร่วมงานไปนั่งคุยกันต่อ
<laughs>